โอ๊ย ทำไมมันเหนื่อยแบบนี้วะ
โม้จนเหนื่อยเลยเหรอคุณ
ใครบอกว่าฉันโม้ โห ที่ฉันพูดไปทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องจริงทั้งหมด น้ำหน้าอย่างนายมันจะไปรู้เรื่องอะไร
อย่างน้อยเนี่ยผมก็รู้อย่างหนึ่งอะ
โอ้โห นายขอสักอย่างหนึ่งได้ไหมที่บอกว่านายรู้เนี่ยขอแค่สักอย่างเดียวยกตัวอย่างมาแค่อย่างเดียวเท่านั้น
รู้ว่าคุณเก่งไง ขอบใจนะแสนหวาน ที่ช่วยฉันอะ
นายไม่ต้องมาขอบใจฉันหรอก ก็ทีนายยังช่วยปู่หวามได้เลยทำไมฉันจะช่วยบ้างไม่ได้ นี่ แต่ฉันว่าทางที่ดีเนี่ยนะ คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกี่ยวกับตาลอย่างนายเนี่ยควรจะกลับไปอยู่กรุงเทพได้ละ ฉันว่า ป่านนี้แฟนนายคงรอนายแย่แล้ว
ฟงแฟนอะไรแล้ว ฉันก็โกหกไปอย่างนั้นเองอะยายบ้องเอ้ย
จ๊ะเอ๋
เฮ้ย
<laughs> บ่นอะไรอยู่จ๊ะ บ่นคิดถึงอ้อยหรือเปล่าอ่ะ
โผล่มาได้ไงอะ
โอ๊ย สารแหน่นะ
ช่วยกันคิดช่วยกันคิดให้ออกช่วยกันคิดหน่อยว่าทำไมเมียโรคจิตของเจ้าบุญเกิดน่ะถึงต้องการเอาตัวเจ้าบุญเกิดไปนัก คิดคิดสิคิด คิดคิดสิ
โอ้ยเจ๊ก็คิดอยู่นี่ไงเรา
แล้ว
ก็นี่ไงกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาไปฆ่า เอาไปปล่อยวัดเอาไปส่งให้ตำรวจเอา โอ้ยคิดไม่ออกอะ
ที่บอกให้ช่วยคิดเนี่ยแปลว่าให้คิดให้ออก
เจ๊ก็ผมคิดไม่ออกให้ทำไงเล่า ไม่เข้าใจจริงๆนะ คนเป็นง่อยแบบนี้แท้หน้าพิศวาสตรงไหน
เออ ใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละ
อะไรอะเจ๊
ก็น่าพิศวาสไง ไอ้เจ้าบุญเกิดอ่ะมันน่าพิศวาสตรงที่มันมีมรดกยายเมียโรคจิตมันถึงต้องการตัวนักหนาในเมื่อนายบุญเกิดไม่ฟื้นมันก็ยังต้องมาเอาตัวบุญเกิดไป
อ๋อเพื่อไปรับมรดก
ถูกต้องใช่แล้ว
แล้วไงดีอะเจ๊
จะเอายังไงเราก็ต้องรีบไปบ้านตาลเดี่ยวก่อนที่พวกนั้นจะไปถึงอะสิไม่งั้นบอสซวยแน่ไป
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เดี๋ยวเฮ้ยแต่เพชรบุรีมันใกล้แค่นี้เองอะป่านนี้พวกนั้นไม่ถึงตั้งนานแล้วเหรอ
เร็วๆหน่อยเฮีย
โอ้ย รีบอยู่แล้ว โอ้ยเร่งจริงๆ
ดูหน่อยว่ามันเป็นอะไร ดูสิเนี่ย
สงสัยหม้อน้ำจะระเบิดอะ
แล้วซ่อมได้ไหมอะ
ได้มันได้แต่นานหน่อยนะ
นานแค่ไหน
ก็ 2-3 ชั่วโมงแต่ต้องดูก่อนนะ
ให้มันเร็วกว่านั้นได้ไหมอะพอดีว่าฉันรีบ
อ๋อถ้ารีบใช่ไหมนู่นเลยไปโบกรถเอา รำคาญ
อะซ่อมก็ซ่อม
เฮ้ย
ว่าแต่นี่เฮียไม่ต้องไปปลุกเพื่อนฉันที่นอนอยู่ข้างหลังนะมันไม่ค่อยสบาย
ใครจะไปปลุกเวลายังไม่มีจะซ่อมให้เลยโอ้ย
เอาไงต่อไปดีอะ ต้องรอจนกว่าจะซ่อมเสร็จนั่นแหละ
มันเช็คเอาท์ออกไปตั้งแต่เมื่อไหร่
มันไม่ได้เช็คเอาท์ครับ เห็นเขาบอกว่ามันหายตัวไปเฉยๆ สงสัยจะโดนลักพาตัว
ฮะ ลักพาตัว ในบุญเกิดแล่แต่อะไรเนี่ยนะ มันจะลักพาตัวไปทำไม
เห็นทางโรงพยาบาลพูดกันว่า พักหลังๆ เมียนายบุญเกิดมาอาละวาดบ่อยๆ สงสัยจะเป็นฝีมือของเมียนายบุญเกิดนั่นแหละครับ
เมียมันเนี่ยนะ
ก็ไหนบอกว่าไอ้บุญเกิดนี่เป็นแฟนอุดมไง มันไม่ได้เป็นเกย์หรอกเหรอ หรือว่า มันโกหกพวกเรา
ไอ้พวกนี้ มันมีพิรุธ จู่ๆไอ้บุญเกิดแล่แต้ก็โผล่มา ในขณะที่ไอ้วรภัทรหายตัวไป หรือว่าไอ้บุญเกิดแล่แต้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้วรภัทร
เฮ้ยจอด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 
โอ้เจ๊ใจเร็วเลยให้จอดเอาไงกันแน่
ถอยถอยถอย ถอยดิ ถอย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 อีกนิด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  นั่นนั่น นั่นดูนั่นสิดูรถนั่นสิ
เฮ้ยนี่มันรถยายเมียโรคจิตนี่
ก็ใช่อะสิ
เอาละรถเข้าอู่แบบเนี้ยแต่มันจะไปไม่ถึงเพชรบุรีเจ๊โชคดีของเราแล้ว
ต้องรีบไปเอาตัวเจ้าบุญเกิดกลับมาให้ได้เสร็จฉันละนางเมียโรคจิต
นี่นางชมพู่
ฮะ
แกว่าฉันสวยพอที่จะเป็นเมียเศรษฐียังวะ
เฮ้ยนี่แกอยากเป็นเมียมันจริงๆเหรอ
โอ๊ย จะบ้าเหรอฉันแค่จะหลอกชาวบ้านว่าเป็นเมียมันเท่านั้นแหละ
นี่แล้วแกทำยังไงต่อไปฮะนี่อย่าบอกนะว่าแกจะมันไปรับไปเลี้ยงดูอ่ะ ไม่ไหวนะ
ใครจะอยากเลี้ยงคนเป็นง่อย โอ้ยวัดแถวนี้เยอะแยะไม่ต้องห่วงหรอกนะ
วัดนี่แกกะจะถึงปล่อยวัดเลยเหรอมันเป็นคนนะไม่ได้เป็นหมาเป็นแมว
หรือแกจะให้ปล่อยมันข้างทาง ปล่อยวัดน่ะดีแล้วโถยังไงนะพระก็ต้องช่วยมันเพราะพระท่านเนี่ยต้องมีเมตตาเข้าใจไหม ทำเป็นคนดี
ดีเหรอวะ
เจ้าบุญเกิดนอนอยู่ในรถนั่น
เห็นแล้วเจ๊ เฮ้ย เห็นไหมล่ะ เกือบไปแล้วอ่ะ เอาไงดีอะเจ๊
เราสองคนอ่ะต้องเอาตัวบุญเกิดนะไปให้ได้ไปขึ้นรถถ้ามีใครมาขวางนะคุณดมต้องจัดการ แล้วไปเจอกันที่รถโอเคไหม
โอเค
เฮ้ยทำไรอ่ะ เข้ามาขโมยคนนะช่วยด้วยช่วยด้วยคนขโมยคน
คุณน้องจัดการจัดการ
ไปเลยเจ๊
เปิดรถเลยเปิดรถเลยเดี๋ยวลากไปเปิดรถ เปิดสิ เปิดหรือยัง
เจ๊ กุญแจ
อย่าบอกว่ากุญแจหายอ่ะ
เอาเฮ้ย
อยู่ไหน ไปดูซิที่เรายืนเมื่อกี้อยู่นั้นหรือเปล่าโอ้โหบ้าจริงเลยคุณโดมนี่
โอ๊ยโวยวายอะไรเนี่ยอะไร
มีเปล่า มีไหม
ไม่มีอ่ะ
ดังหมดเลย
เฮ้ยแล้วมันอยู่ไหนเล่า
เฮ้ยไอ้บุญเกิด
จับไว้ จับไว้จับไว้ จับไปเลย
เอาขึ้นรถดิเจ๊
รถไหนเล่า
รถเนี่ย
เอาขามันขึ้นเอาขามันขึ้นขึ้นไปขึ้นไป ว้ายว้าย นี่แน่ นี่แน่
เจ๊ดึงไปก่อน
เดี๋ยว แรงเยอะนักเลยนี่ หน่วยไว้ ไป นี่แน่ ออกมานี่มา
ขึ้นรถเจ๊
ไม่ให้เว้ย ไม่ให้
ทำอะไรแล้วเจ๊
เรารอดแล้วเย้ อีกมือหนึ่งอีกมือหนึ่ง
เอ๊ะ